สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพบมาพ้อแม่น้องวิในช่องบ่าวไวอินดี้เนาะ มื้อนี้เฮาสิพาไปเบิ่งต้นไผ่ตงลืมแล้งเนาะ สิพาไปรีวิวเบิ่งต้นไผ่ตงลืมแล้งเนาะพี่น้อง ปลูกในระยะปีกว่าๆ เนาะ ตอนนี้นั้นให้ผลผลิตออกหน่อพี่น้อง หน่อส่ำแข้งเฮานี่เนาะ มีหลายหน่อ เฮาก็เอาไปกินหลายหน่อแล้วเนาะ มื้อนี้เฮาสิมารีวิวให้เบิ่ง เฮาก็ปลูกได้ปีกว่าๆ เองเนาะ อันนี้ก็ต้องขอขอบใจบ่าวเขยลาวเนาะพี่น้อง ที่เพิ่นเอาต้นไผ่ตงลืมแล้งมาให้เนาะ เพิ่นซื้อเบี้ยมันมาให้ ส่ำเบี้ยเขาเจ้ากล้านะพี่น้อง ส่ำโปมือนี่แหละเนาะ เฮาก็ปลูกในระยะปีกว่าๆ เนาะ ตอนนี้ก็กอก็สิว่าใหญ่ก็บ่ใหญ่เนาะพี่น้อง แต่ที่สำคัญน่ะหน่อใหญ่เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ แม่แล่เป็นคนปลูกเนาะ กะพี่ไอ้สมเป็นคนเอาเบี้ยมาให้เนาะ เพิ่นว่าเอามาให้ปลูกเลย บัดอันนี้มันใหญ่เนาะ บัดเพิ่นมาอยู่บ้านเพิ่นก็สิตัดเอาตอมันนี่ ไปก่นไปปลูกแล้วมันก็สิใหญ่โลดเนาะ สิบ่เป็นเบี้ยน้อยเนาะ เฮาสิพาพี่น้องไปรีวิวต้นไผ่ตงลืมแล้งเด้อพี่น้อง
นี่ก็แม่นต้นไผ่ตงลืมแล้งเนาะ ปลูกในระยะปีกว่าๆ เนาะ มอด 2 ปี ปีเศษนี่เนาะพี่น้อง กะตอนนี้นี่ได้รับผลผลิตแล้วเนาะ เฮาสิพาพี่น้องไปรีวิวให้เบิ่ง เป็นเทื่อทำอิด เทื่อทำเอาเลยเนาะ สิรีวิวให้เบิ่ง กะยังบ่เคยรีวิวให้เบิ่งจักเทื่อเนาะ ลักษณะใบก็สิเป็นแบบนี้เนาะ ใบใหญ่แน่ ใบใหญ่ๆ เนาะ ถ้าหากว่าแม่น้องวีเข้าใจผิดว่าเป็นต้นไผ่ตงลืมแล้งกะเม้นเข้ามาบอกแหน่เด้อพี่น้อง ก็คือสิบ่ฮ้ายกันเนาะ คือสิบ่ว่าเนาะ เพราะว่าทางแม่น้องวีเองนี่ก็ยังบ่ฮู้เลยว่าเป็นต้นไผ่ตงลืมแล้ง แต่ก็คิดว่าน่าสิแม่นก็เลยว่าเนาะ ใบมันใหญ่ๆ ลักษณะใบเนาะ บ่าวเขยลาวเพิ่นซื้อมาให้แต่ผักของพุ้นเนาะ ตั้งแต่ปีกว่าๆ แล้วปลูกมาเนาะ ออกหน่อใหญ่ๆ เด้ อันนี้นะแหนงมัน เป็นแหนงมันเนาะ แต่มีมดแดงไฟเนาะพี่น้อง เฮาพามาเบิ่งมื้อนี้ อันนี้นะคือแหนงของหน่อ แหนงของมันเนาะ แตกออกมา มันสิป่งฮากออกในนี้อีกเนาะ อันนี้เป็นหน่อเนาะ ตอนมันขึ้นเหี่ยวแล้ว เฮาปาให้มันขึ้นเหี่ยวเพื่อว่าสิให้มันได้แตกลูกออกมาอีกเนาะ หน่อใหญ่ๆ เด้นี่ ตอนนั้นแม่น้องวิกะโหดขนขี้เลื่อยของบ่าวไวมาถมเหง้ามันเนาะ แต่ว่าไก่สะมัน มันก็เลยออกลักษณะแบบนี้เนาะพี่น้อง เป่าแปนเนาะ หน่อมันใหญ่ๆ หน่อบักใหญ่ อันนี้ก็หน่อบักใหญ่เลยนี่ แต่เฮาสับไปกินเรียบร้อย ตัวนี้เฮาก็คือสิปาให้มันขึ้นกอคือกันแหละเนาะ ยังบ่กินมัน ให้มันกอใหญ่ออกแล้วมันก็สิออกหน่อหลายกว่าเก่าเนาะ ใบมันใหญ่ๆ เนาะ โอ้ย แถวบ้านเฮานี่บ่มีเนาะพี่น้อง หน่อไม้อันนี้ อีกหน่อหนึ่งนี่เนาะ นี่ออกหน่อนี่ อีกหน่อนี่ก็คือสิปาขึ้นเหี่ยวคือกันเนาะ คือสิปาขึ้นเหี่ยวคือกันตัวนี้ค่ะ ตัวบักใหญ่ตัวนี้ เอ้า เริ่มออกหน่อเลยเด้อพี่น้อง เห็นออกตะตูดแล้ว เนาะ ออกตะตูดแล้วพี่น้อง นี่เด้นี่ เสียดายแต่ไก่มาสะเนาะ ไก่มันมักสะ เฮาสิถมไว้ก่อน เขี่ยขี้ดินถม นี่ เขี่ยขี้ดินมาถมอีก หน่อตัวนี้สิออกห่างหมู่นี่เนาะ ออกอยู่ห่างหมู่ตัวนี้ บัดมันออกหน่อใหม่มันก็สิกอใหญ่กว่าเก่าแล้วนี่เนาะพี่น้อง หน่อน้อยๆ ยังบ่มีเนาะ ยังบ่เห็น หน่อน้อยๆ ก็ยังบ่เห็นขึ้นเลยเนาะ ตอนนี้ โอ้ย ลืมไป เบิ่งเฮาสิถมคือกันทางนี้ ถมไว้ก่อน หวังว่าไก่คือสิบ่มาซะอีก แต่ตัวนี้เฮาก็ถมจนมิดแล้วนะ ไก่ซะออกจนเบิดเลย การที่เฮาถมขี้เลื่อยนี่ การที่เฮาถมขี้เลื่อยนี่เพื่อว่าสิให้มันออกหน่อเนาะ กอมันก็สิชุ่มชื่นดี แล้วก็มันก็สิออกหน่อไปเรื่อยๆ เนาะ แต่มันก็บ่ได้มีกอเดียวได้พี่น้อง ยังมีอีกอยู่เนาะ เฮาปลูกไว้หลายบ่อนเนาะ อันนี้ก็แม่นกอที่ว่าบ่าวเขยลาวเอามาให้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกเนาะ สิพาไปเบิ่งอีก กอต่อไปเนาะพี่น้อง แนมไปแนมมาประเทศนี้อีกแล้วเด้ นี่เด้ นี่เนาะ ออกห่างเลย ออกห่างจากกอเติบได้นี่ เดี๋ยวเฮาสิถมมันไว้ก่อนเนาะ เฮาสิถมมันไว้ หวังว่าไก่สิบ่มาซะอีกเนาะ ถ้าเฮาถมนี่หน่อมันสิใหญ่ขึ้นกว่าเก่า นี่ถมไว้ มันได้กินอาหารเนาะ ถมมันมันก็สิหน่อใหญ่ขึ้น หลังจากที่ว่าเฮาพาเบิ่งกอหน่อไม้ที่บ่าวเขยลาวอันนั้นเนาะ ที่บ่าวเขยลาวฝากมาให้ปลูก แล้วเฮาก็สิพาไปเบิ่งกอหน่อไม้ที่เฮาปลูก เฮาเอามาแต่ผักของเนาะพี่น้อง แล้วเฮาเอามาปลูกเนาะ เดี๋ยวย่างไปนำกันเนาะ มันอยู่ทางนี้เนาะพี่น้อง อยู่ทางนี้ อันนี้ก็ออกหน่อแล้วได้ ตัวนี้ก็ออกหน่อแล้วคือกันเนาะ ฮอดแล้ว เดี๋ยวสิให้เบิ่งนำกันเลยเนาะ ออกหน่อคือกัน แทน ตัวนี้หาก็ได้ 1 ปีเนาะ อายุหาก็ได้ 1 ปี ตัวนี้ก็แม่นได้พี่น้อง แต่ยังบ่ทันออกตัวนี้ ของเอื้อยนี่เอามาปลูกกะ ของอันสาวอันเอื้อยลัดจังเอาให้นะ ก็ปลูกคือกันพี่น้อง อยู่นา กอใหญ่จนอยากส่ำนี่เลยนะ ปีกายนี่ เพิ่นเอามาให้ปีกาย ปีก่อนเด้พี่น้อง ที่เพิ่นเอาหมากสีดามาให้นะ แล้วบ่าวไวเอาปลูกอยู่นา งามงาม ออกหน่อไวขนาด แล้วตัวหนึ่งนะแม่แลปลูกอยู่บ้านบ่ทันใหญ่ตัวนั้นเนาะ อันนี้นั่นแม่นเฮาได้มาจากการไปสมดอกหมากพริกตัวนี้เนาะ เฒ่าแก่บ่อนสมดอกหมากพริกเอาให้ เฮาก็เอามาปลูกคือกันเนาะ ของเอื้อยแลเนาะ ใหญ่แล้ว นี่เด้พี่น้อง มีจักหน่อก่อนนี่ นี่หาก็เกิดตะตุ่มน้อยนี่ แล้วก็ตัวนี้เนาะ ไก่มาซ้ายอีกว่าตัวนี้กันเนาะ ก็เกิดคือกันเนาะ เบิ่ง เฮาสิเอาไม้มาเขี่ย เขี่ยถมก่อนจักบาด ไก่ก็มาสะเนาะ เฮาถมมันนี่มันสิหน่อใหญ่ขึ้น อันนี้ก็เอาขี้เลื่อยบ่าวไวคือกัน มาถมเนาะ บ่ได้ถือส้วนมานำ โอ้ย หักซ้ำ ถ้าถือส้วนมานำนี่ก็คือสิดีเนาะ อึบ อึบ นี่ ถมไว้ <laughs> ถมคักโลดเนาะพี่น้อง ให้มันงามเนาะ อึบ นี่ อันนี้ก็แม่นกอไผ่ตงลืมแล้งคือกันเนาะ กอนี่ปลูกได้ปีหนึ่งเนาะ อันนี้ยังบ่ใหญ่ปานใดตัวนี้ เป็นแนวใดพี่น้อง พามาเบิ่งกอไผ่ตงลืมแล้งนำกันเนาะ พามาเบิ่งว่าเป็นแนวใด ถ้าบ่แม่นกอไผ่ตงลืมแล้งก็เม้นเข้ามาบอกให้เด้อพี่น้อง แม่น้องวีเข้าใจว่าเป็นกอไผ่ตงลืมแล้งเนาะ เฮาก็ได้มารีวิวให้เบิ่งมื้อนี้เนาะ ได้มารีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเนาะ ว่าอยู่ลาวเฮาก็มีกอไผ่ตงลืมแล้งเนาะพี่น้อง เฮาเอามาปลูกเนาะ ได้แนวมาจากฝั่งไทยเนาะพี่น้อง เฮาก็เอามาปลูก จะในฮั้วในสวนของเฮาเนี่ยก็มีอาหารหลากหลายอย่างเนาะ ที่ว่าเอามาปลูกแล้วก็กำลังเริ่มใหญ่ตอนนี้ เพราะฉะนั้นเฮาจึงได้เฮ็ดฮั้วไว้เนาะ เพื่อบ่ให้งัวลักลอยเข้ามากินของเฮาอยู่ในนี้เนาะพี่น้อง โอ้ย ยุง <laughs> สิไปแล้วพี่น้อง บัดนี้ อยู่ในป่าเนาะ เฮาปลูกในข้างป่ากล้วย สำหรับคลิปนี้เฮาสิขอจบลงเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน ฮักแพงคือเก่าเนาะ แม่น้องวิก็คิดฮอดพี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน ยังฮักและยังคิดฮอด ยังคิดถึงคือเก่าคือเดิมเนาะ แต่มื้อนี้ก็มาโผล่ในช่องของบ่าวไวอินดี้เนาะ เนื่องจากว่าบ่าวไวอินดี้เพิ่นยังยากเวียกอยู่เนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังเลื่อยไม้เนาะ สิเก็บไม้ไว้สร้างฝัน สิสร้างเฮือนเนาะพี่น้อง สิปลูกเฮือนขึ้นเนาะ ก็สิเก็บท้อนโฮมไว้ ท้อนโฮมไว้ อีกจักหลายๆ ปีก็ซ่างมันเนาะ เฮาก็ท้อนไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย ซอยกันเนาะพี่น้อง คนละไม้คนละมือ สำหรับคลิปนี้แม่น้องวิสิขอลาลงก่อน สิขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้แหน่เด้อ ขอขอบใจทุกๆท่านเนาะ ที่ยังฮักแพงแบ่งปัน ที่เข้ามากดติดตาม ที่ยังมาเบิ่งให้ มาเบิ่งโฆษณาให้ เป็นกำลังใจให้ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเด้อ